ผู้นำหน้า ผู้ติดตาม
ไปหาเห็ดเผาะกันจ้า จะได้กินเห็ดเผาะพอดอกอยู่บ่เนาะ เราไปติดตามกันดูนะคะ มันต้องเดินขึ้นเขานะทุกคน โอ้ย ยังไม่ถึงไหนเลย เหนื่อยแล้วเนี่ย แล้วก็มาทำการพรางตัวกันก่อนไม่ไหว ยุงกัดว่ะ มันจะเหม็นไหมวะ มันจะเหม็นแล้วมั้งไหม มันได้กลิ่นฉุนเงี้ย มันอาจจะไม่กัดมั้ง จะได้กินเห็ดไหม ไม่รู้ จะทำยังไง ก็อุ้ยยุงกัดตูด อุ้ยคันคัน หอยเอ้ย เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง อุ้ยยุงกัดตูด ยุงกัดตูด ยุงกัดตูด เรียบร้อย ไปกันเลย
เก็บหรือยัง
มันก็ไม่ได้อยู่แบบลึกสักเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ลึก ถ้ามันมีนะไม่ลึก
มันอยู่หน้าดินน่ะ
จ้ะ นี่ไง เห็นไหม
ย้อยเก่งว่ะ เก็บเลย เก็บเลย เยอะไหมทางนู้น
นี่
อ๋อ เก็บก่อนทุกคน
เก็บเลย
ดึงได้เลยใช่ไหม
แกะออกเลย เออ แกะออกเลย เก็บตะกร้าเลย
ว้าว
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
นะ
นี่อีก
โอ้ เยอะ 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 <laughs> เยอะทุกคน แต่ว่าแบบมันอยู่ในป่าไผ่นะ
นี่ไง
โอ้ เยอะเลยนะ ดีตรงนี้นะ
นี่
โอ้ โอ้
ตะกร้าเราอยู่ไหน
เก็บก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกไปเอาตะกร้ามา
โดนที่มันแล้ว โดน
เจอแล้ว
ออกแล้ว มันไปไหนเนี่ย
อ๋อ เนี่ย โอ้ย ทุกคน ดีใจว่ะ อันนี้มา เม็ดเล็กมันนะเนี่ย
ตาลงอยู่ไหน
ตาลง
เขาอยู่ยังไง
<laughs> เอาตะกร้าก่อน
ตื่นเต้นนะ
โอ้ ตื่นเต้นมาก โอ้โห เดินผ่านมาก็เพียบย้อย
เห็นแล้วเหรอ
โอ้ ดูเป็นเลยทีนี้
เห็นเป็นเลยมันวะ
เออ
ที่เด็กมันเฮาบ่เห็นเลยมัน
เจอแล้ว ทุกคนดู อุดมสมบูรณ์ โอ้
โอ้
นับดูฮอต10ดอกอยู่บ่ เบิ่งขอสิหายเลย
ห้าดอกเด้อ
เหมือนเราเห็นอยู่ตรงเนี้ยทุกคน
เห็นแล้วเห็นแล้วบ่
เก็บไปแล้ว2ดอก
เดี๋ยวเขาดอก
เมื่อกี้นี่ได้2ดอกแต่ว่านี่เห็นอีกอยู่ เดี๋ยวลองเคลียร์เบิ่ง นี่อยู่นี่ดอกหนึ่งเนี่ย เห็นดอกหนึ่ง
เนี่ยมัน
อย่างก็เห็นแล้วนี่ เห็นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเคลียร์หาอีกก่อน นี่เดอยู่ทางใต้อีหลี
หาไป
โอ้อยู่นี่ เจอแล้ว ฮึบ โอ้อยู่นี่ตะลุงมาเก็บตะลุงมาเก็บ
โอ้
พี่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 
โอ้
เก็บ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  เห็นแล้วเออนี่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 
เห็นไม่เป็น
นี่นี่นี่ เออเก็บ เออเก็บดู เออ เออนี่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 เออ
ม่วนคักบ่เห็น
เออมวน โอ้แท้ของแท้นี่นี่เออนั่นนะ เอ้ย ในการเว้ยใส่ถุงก่อนดิล่ะ
โน่น
เน่าบ่ทิม โอ้ มันก็บ่ได้แก่เพราะมันไหนได้ล่ะเบิ่งเคลียร์อีกก่อน
อ่อนอยู่ แก่ดอก
แต่ว่านี่ประมาณนี้แหละที่กินเมื่อวาน
เห็นไหม
แม่นบ่ ทิมบ่
นี่
โอ้อันเอาหนีอันโยนทิมไกลๆไหมล่ะ หน่วยมันฟอนี่นี่นะ โอ้นี่นี่มีอีกมีอีกมีอีก โอ้ยมวนมวนมวน เออหาเห็นแหละโอ้เม็ดหน่อยวะ เฮ้ยเอามือออกมาแม่นเม็ดหน่อยแต่ว่ามันเม็ดหน่อยไง เอาบ่เอาบ่
บอกหน่อยโพด
หน่อยโพดอ่ะ
น้อยคันไปอันนี้มันแล้วก็ต้องเอาเด้อ
นี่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 เออ
เพื่อนมันอันนี้แล้วมันก็บ่ใหญ่แล้วมันก็แซ่บเลย
นี่
นี่นี่
ฮะ ฮะ
มือ
โอ้ยหน่วยตานี่เนาะพี่
เอ้ย
เอออิหยัง อิหยังเจ้าเป็นหยัง ว่าได้อยู่เลิกว่านั่นพี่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  เออได้การได้การ อื้อหือ ยุงกับพ่อยุง เอาอย่าตี อ้าว เรียบร้อยเลยตาลง ข่อยบ่ได้ให้เจ้าตี ข่อยให้เจ้าเบิ่ง ฟาดปั๊บเลย ตายละ สามชีวิต โอ้ย ทีมงาน เออ โอ้ย เออ ยังจะท้าย เจออีกแล้วนะทุกคน อึ๊บ เออ หาเป็นแล้ว แสดงว่าย่างไปนะ บ่แม่นอันบ่เห็นดอก หาบ่เป็น <laughs> บ่แม่นย่างกายเห็ดบ่ละวุ เจอแล้วทุกคน นี่เลย ได้ยุงก่อน เจอหนึ่งดอก สองดอก
เอาเที่ยงเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง ถ่ายคลิปอยู่ ได้สองดอกตรงนี้ แล้วทุกคน ใช่แน่เลย ใช่แน่ เนี่ย นี่หนึ่งเม็ด เม็ดเดียวเหรอ เม็ดเดียวจริงดิ ไม่อยากจะเชื่อแล้ว เราเจอเห็ดแล้วนะทุกคน เราก็จะทำการเก็บเห็ดนี่ นี่ค่ะ มันต้องมีอีกแน่เลย แล้วก็ลองขูดขูดหาดู บางอันมันก็อยู่แบบลึกอะ ต้องขูดหน้าดินลงไป ถึงจะเห็นนางนะ แม่บอกว่าถ้าอันไหนที่มันแก่มันก็จะผุดขึ้นมาเลย ก็คือแบบเขาเริ่มแก่แล้ว นี่ทุกคน ได้สามลูก เอ้า ร่วงละ นี่ทุกคน ภูมิใจนำเหนอ นี่ตั้งแต่เก็บมายังไม่เคยเห็นดอกไหนใหญ่เท่านี้เลยนะ มันจะมีอีกไหมวะ เดี๋ยวหาก่อน มันเก็บมาจากตรงนี้ แล้วก็ขูดขูดหา <laughs> ขอร้อง อุ้ย ทุกคน <laughs> ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากแก ดู <laughs> แกดู ฉันเก่งไหม มีไหม มีไหม
เออ
อุ้ย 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 อุ้ย
หมดหรือยัง หมดหรือยัง หมดแล้วเหรอ
เก็บเลย โอ้ย แม่มึงเอ้ย พี้ อยู่ซอกหินไป ปวด โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆ ตัวทาง
จัมโบ้ จัมโบ้เนาะ นี่เด้
สีคือขี้หินนี่
นี่เด้
เก็บเลยย้อย
โอ้ กำลังโผล่น้อยๆ หนึ่ง โอ้ กำลังขึ้นก็มีนี่
มันคุ้มค่าน้ำมันไหมวะ มาหาประสบการณ์ อ๋อ มาเทร่วมกันไหม ที่ว่าอันเพิ่นเอาไปอ้างแม่เพิ่นบ่ต่างหากบ่
ก็สิบอกให้มันนับ ให้มันนับซะก่อนแล้วจังให้มันแกงใส่หัวหมู่
โอ้ย หาล่านับแนวใดบางห้าดอกนี่ละ เพราะว่าอันนี้ข่อยเห็น
เจ็ดแปดดอกไปเลย
โอ้
เออ
ผลงานคุณณรงค์ โอ้
เจ็ดแปดดอกมันได้
โอ้
โอ้
ได้การอยู่ นี่ มึง เห็ด เห็ดเผิ่ง
เห็ดเผิ่ง
ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวไปเพาะ
โอเคทุกคน คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เอาเร็วๆ เอามา